แล้วก็อีกหนึ่งงานนะคะสำหรับวันนี้ เปลี่ยนชุดลูกปืนเสริมรางข้างล่างเช่นเดียวกันค่ะ รถลูกค้ายังไม่ได้ติดตั้งประตูดูดนะคะ วันนี้เราเปลี่ยนชุดรางลูกปืนเสริมรางข้างล่าง แล้วก็ตั้งประตูบานเลื่อนให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เปลี่ยนสปริงมือเปิดด้านนอกด้วยนะคะคันนี้ลื่นๆเปิดง่ายๆ ประตูเบามือค่ะ เวลาเราตั้ง center ให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าสังเกตได้เลยค่ะ ประตูตกมากตกน้อย center จะบอกด้วยนะคะ ว่าเวลาเราตั้งให้ลูกค้า center ตรงแล้วประตูจะลื่นๆเลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะเข้ามาใช้บริการที่ร้าน โทรสอบถามรายละเอียดก่อนได้นะคะ ศูนย์ แปด สาม หก ศูนย์ แปด แปด เจ็ด แปด เจ็ด ร้านอะไหล่สนามหลวงสอง Jiro auto part ค่ะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดนัดธนบุรีสนามหลวงสองนะคะ พุทธมณฑลสายสาม ถนนเลียบคลองทวีวัฒนา ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการนะคะ